ขอเดชะท่านลุงศึกครั้งนี้ก้าวกระหม่อมชั้นแสงมณี มีฝ่ายชนะมา และจับตัวไอ้แก้วฟ้ามาด้วยพี่ค่ะ
จับตัวไอ้แก้วฟ้ามาด้วยอย่างนั้นเหรอ
ใช่ไหมค่ะท่านลุง
ดีมากเลยหลาน เราจะได้นำตัวไอ้แก้วฟ้ามาบังคับให้มันเซ็นใบเวรเมืองคืนให้กับเรา
แก้วฟ้าไม่ได้เจอแน่
แล้วถ้าเย็นๆก่อนนะเพคะเรื่องแก้วฟ้ากับแสงมณีน่ะไตร่ตรองดูให้ดีซะก่อน
เย็นได้ยังไงล่ะ
อะถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่ ที่หม่อมฉันทั้งสองคนมาขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อกับเสด็จแม่ในวันนี้ คือว่าหม่อมฉันทั้งสองคนนั้นได้ลงไปที่อุทยานหลวงเพคะ แล้วก็พบกับคนกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่ามาจากชายแดน ต้องการที่จะมาสมัครเป็นทหารเพคะเสด็จพ่อ หม่อมฉันเลยพามาขึ้นเฝ้าเพคะ
ตัวอะไรวะ
เป็นคนจากเขตชายแดน ต้องการจะสมัครสมัครเป็นทหารอย่างนั้นเหรอ
เพคะ
ก็ดีนะสิเพคะเจ้าพี่ บ้านเมืองเรายิ่งขาดทหารอยู่พอดีเลยเชียว
พี่ก็ว่าดี
มีใครกันบ้างล่ะจ๊ะ
อยู่ทางนี้เพคะ
พวกเจ้ามีชื่อกันว่า
ถวายบังคมอย่าทรง
ชื่อว่าอะไรกันบ้าง
กล่าวกระหม่อมฉัน มะสลุงอย่าทรง
ถวายบังคมอย่าสมกล่าวกระหม่อมมะแตงโมอย่าสม
เก้ากระหม่อมฉันมะเร็งอย่าซ่อม
หม่อมฉันมาดันอย่าซอม
มองฉันมาควยไม่ต้องซ่อม
ดีมาก
ฟาบาท
ว่ายังไงวะ
ขอเดชะ
ฮะ
ทั้งหมดเนี่ยกระหม่อมฉันสังเกตดูแล้ว เป็นมอญจริงแน่ แต่มีอยู่สองคนที่ไม่น่าไว้วางใจไม่อะค่ะ
เฮ้ย นี่แสดงว่ามึงสงสัยใครแล้วอย่างนั้นเหรอ
ไอ้สองตัวหลังเลยดูไม่เหมือนมอญจริงเลย
เฮ้ย ถ้าหากมึงสงสัยแล้วก็ตรวจเช็คได้ตามสบายเลย
ได้พี่ค่ะ
มึงจะทำให้เขาสงสัยใช่ไหมมึงทำอะไร มึงทำอะไร มึงทำอะไรเขาสงสัยนะมึงพิรุธนะมึงพิรุธนะไหมไหมไหมอย่าอย่าใจเย็นนิ่ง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 ไว้นิ่งไว้
มีพิรุธเว้ย
มึงอะนิ่งเหรอมึงอะ
มึงอะตัวดีเลยมึงมาคนแรกเลยชุดสีส้ม มานี่ มานี่
อ่ะ
มึงอะ
นิวเป็นอะไร
กูเรียกมึง มอญจริงไหมเนี่ย
เป็นมอญจริงครับ
ถ้าเป็นมอญจริงต้องได้รับการทดสอบจากกูก่อน
ทดสอบอะไรครับ
ฟังให้ดีนะ
ฮะ
จักกะเอกระนอเว
บรรลัยแล้ว
คนจามาตุเลกระนอเว
นั่นนอเว้ย
มึงตอบได้ไหมมึงตอบได้ไหม
พี่ใจเย็นๆอย่าเพิ่งเอามีดมาจ่อจะตอบไม่ถูกนะโมโพธิสัตว์โตอะระหะโตยะภาวาหลวงปู่ทวดช่วยคุ้มครองลูกด้วยสาธุ
คาถาหลวงปู่ทวด
หลวงพ่อช่วยไม่ได้อะ
ฮะ
มึงตอบมาเลย
จะกะแลอะไรนะ
จักรเอ
จักกะเอกะนอเว คนจามาตุเลกะดอเด
เฮ้ย ขอได้เช่าบาบาท
ว่ายังไงวะ
ไอ้นี่มอญจริงเลยมอญจริงๆเลย
แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นมอญจริง
รู้ตรงกระดอเดเนี่ยพี่ยังค่ะมันโจงแจ้งมาก
และยังมีใครอีกที่น่าสงสัย
ไอ้ปากห้อย มึงเลย ลุกมานี่ ลุกมา
เฮ้ย มึงดูถูกหรือเปล่า ไอ้นี่น่าจะเป็นมอญจริงนะมันย่อมาแต่ไกลเลย
มันน่าสงสัยฟาบาท ของก็ดีจริงๆ มอนจริงไหมเนี่ยมึงเนี่ย
เป็นมอญจริง ๆ ครับ
เป็นมอนจริง ๆ ต้องได้รับการทดสอบ ฟังนะ เติ้งขึง เติ้งขึง เติ้งกะเนาะปันเจาะกะเติ้งขึง
ไอ้นี่แม่งปากเหม็นนะ
พูดอะไร
เปล่าครับเปล่าครับ
พูดอะไร เป็นมอนจริงต่อมา
ขออีกทีได้ไหม
เติ้งขึง เติ้งขึง เติ้งกันเนาะปันเจาะกะเติ้งขึง
อีพายแล้วมันจะลืมเรื่องว่ากู เติงเขิง
ต่อมา
เติงเขิง เติงกะเนาะ ปันเจาะกะเติงเขิง แล้วผมจะตอบ
แล้วแต่มึง
เติงเขิง เติงกะเนาะ ไอคอกไอแคกไอกระดอกกระแดกกระเติงเขิง
เฮ้ย สุดยอดจับมือทีเลย
มืออยู่นี่ครับ
มอนจริงความบาดมอนจริง
มอญจริงเหรอ
จริงๆไม่ใช่ค่ะ
มึงดูได้ยังไงวะ
รู้เลยอีตรงไอคอกไอแคกกระดอกกระแดกของมันเนี่ย
โอ้
มอนจริงแน่พี่ฝ่าบาท
ตกลงว่า.